ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ข้อจำกัดที่เลวร้ายที่สุดข้อหนึ่งคือการที่มันสามารถใช้ได้เพียงแค่15นาทีต่อวันเท่านั้นนอกจากนี้ผู้ฝึกตนระดับปราณนักบุญพิโรธขั้นสูงสุดยังไม่สามารถสวมใส่มันได้แต่ในขณะที่ชิงสุยคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาก็ยังไม่เคยปะทะเข้ากับผู้ฝึกตนระดับปราณนักบุญพิโรธขั้นสูงสุดเลยหากผู้ฝึกตนระดับปราณนักบุญพิโรธขั้นที่10สวมใส่ชุดคลุมวิหกสีเงิน พวกเขาก็จะมีพลังมากพอที่จะสังหารผู้ฝึกตนระดับปราณนักบุญพิโรธขั้นสูงสุดที่บรรลุจนถึงขั้นสมบูรณ์แล้วชิงสุยยังคงกวาดสายตาที่อ่านลงไปและพบวิธีการใช้พลังของชุดคลุมวิหกเพลิง เขาส่งต่อมันไปให้หายตงชิงในทันทีเมื่อพิจารณาจากพลังของเธอที่อยู่ในระดับปราณนักบุญพิโรธขั้นที่หนึ่งสิ่งนี้จะสามารถช่วยให้เธอก้าวกระโดดไปได้อย่างมากในแง่ของความแข็งแรง ก่อนหน้านี้เธอไม่เคยเห็นข้อความในแผ่นหนังสัตว์อสูรแต่เมื่อชิงสุยส่งมันมาให้เธอ เธอก็จ้องมองไปที่ชุดคลุมอันงดงามและเริ่มอ่านข้อความขณะที่เธออ่านอยู่เธอก็ยิ่งแปลกใจมากขึ้น เธอมองไปที่ชิงสุยด้วยความตกใจเช่นเดียวกับที่เธอสงสัยว่านี่เป็นเรื่องจริงหรือไม่ทั้งหมดนี้เป็นความจริงงั้นหรือท่านสามารถทดสอบความแข็งแกร่งของมันได้หลังจากสวมใส่แล้ว ท่านจะรู้ได้เองว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ชิงสุยยิ้มให้กับหายตงชิงเจ้าจะปล่อยให้ข้าลองมันงั้นหรือหายตงชิงกล่าวเบาๆขณะที่มองไปที่ชิงสุยแน่นอนมันเป็นของท่าน มีเพียงท่านเท่านั้นที่จะสามารถสวมใส่เสื้อผ้าที่งดงามเช่นนี้หรือว่าท่านต้องการให้ข้าลองมันแทนชิงสุยหัวเราะหายตงชิงมองไปที่ชิงสุยและเริ่มหัวเราะ มันทำให้ชิงสุยสงสัยว่าเธอหัวเราะเพราะเธอคิดว่าเขาจะเป็นอย่างไรเมื่อสวมชุดคลุมวิหกสีเงินหรือไม่ท่านควรที่จะเรียนรู้ถึงความแข็งแกร่งของมันก่อนในระหว่างนี้ข้าจะไปดูภาพเขียน ชิงสุยพยายามเปลี่ยนหัวข้อการสนทนาอย่างรวดเร็วเอาล่ะข้าจะลองดูหายตงชิงกล่าวอย่างลวกๆก่อนที่จะมองไปที่วิธีการฝึกฝนเธอหมกมุ่นอยู่กับมันในทันทีในทางกลับกันชิงสุยก็หยิบภาพโฉมงามคนที่6ออกมาอย่างช้าๆขณะที่ชิงสุยดูมันเขาก็ต้องตกตะลึงและตัวแข็งทื่ออยู่ครู่หนึ่งนี่มันเป็นเรื่องที่บังเอิญมากเกินไปผู้หญิงในภาพดูสง่างามและสูงสักมากผมของเธอถูกผูกเป็นปมไว้อย่างเรียบร้อย เธอมีใบหน้าที่ดูเป็นผู้ใหญ่และสวยงามดวงตาทั้งสองข้างช่างงดงามผิวของเธอเรียบเนียนและเป็นประกายเหมือนหยกในขณะที่คอของเธอเรียวงามได้สัดส่วนร่างกายของเธอดูเนียนละเอียด ส่วนโค้งเว้าทำให้ผู้คนรู้สึกราวกับว่าพวกเขากำลังอยู่ในความฝันบริเวณด้านหน้าและก้นของเธอพองโตเรียวโค้งอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดมันทำให้เธอดูน่าหลงใหลยิ่งขึ้น ชุดคลุมยาวที่เธอสวมใส่ทำให้เธอราวกับอยู่ในเขตแดนเส้นแบ่งระหว่างการเป็นเทพธิดาและมนุษย์ภาพโฉมงามคนที่6หายตงชิง หายตงชิงอยู่ในภาพโฉมงามนั้นไม่ใช่สิ่งที่น่าแปลกใจสำหรับชิงสุยเนื่องจากเธอก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความงามในระดับที่สามารถโค่นล้มอาณาจักรลงได้ ความสง่างามและเสน่ห์ที่เธอปล่อยออกมาอาจทำให้ผู้คนเกิดความหลงใหลแม้ว่ามันจะแตกต่างไปจากตี้เฉิน ตี้ชิง หรือชางไห่หมิงเยี่ยแต่ก็ยังให้ความรู้สึกที่รื่นเริงใจเมื่อได้พบเห็น สิ่งที่ทำให้ชิงสุยรู้สึกแปลกใจจริงๆนั้นเป็นการที่หญิงในภาพโฉมงามคนหนึ่งจะต้องมีช่วงเวลาร่วมกันกับเขาเช่นเดียวกับหายตงชิงในตอนนี้เรื่องบังเอิญเรื่องนี้แปลกประหลาดและชวนให้ขนลุก ในขณะนี้หายตงชิงเงยศีรษะขึ้นและได้เห็นท่าทีที่ตกตะลึงของชิงสุยเธอเดินเข้าไปหาชิงสุยด้วยความสับสนและทันทีที่เธอเห็นภาพเขียนเธอก็ต้องตกตะลึง ทุกคนที่เคยเห็นเธอมาก่อนแน่นอนว่าจะต้องรู้จักคนในภาพเขียนว่าเป็นของเธอแต่เธอก็รู้ว่าเธอไม่เคยมีภาพเขียนใดๆมาก่อนนะตอนนั้นชิงสุยเองก็รู้สึกว่าหายตงชิงกำลังเดินเข้ามาหาเขา ทั้งสองใกล้ชิดกันมากจริงๆไหล่ของพวกเขากำลังแตะถูกกันเมื่อชิงสุยเห็นเช่นนั้นเขาก็ค่อยๆม้วนภาพเก็บไว้ข้าจะเก็บภาพเขียนเอาไว้ก่อนชิงสุยนำภาพเก็บไว้ในดินแดนหยกยุพราชอมตะพร้อมกับกล่อง หายตงชิงมองไปที่ชิงสุยใบหน้าของเธอดูแดงนิดหน่อยแต่อย่างไรก็ตามเธอก็ไม่ได้พูดอะไรเธอถือชุดคลุมวิหกสีเงินเอาไว้รวมทั้งเครื่องประดับอื่นๆและบอกกับชิงสุยว่าข้าจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า หลังจากที่เธอพูดเสร็จแล้วเธอก็เดินตรงไปยังด้านในซึ่งเป็นสถานที่ที่เธอนอนหลับเมื่อวานนี้ชิงสุยรู้ว่าเธอกำลังพยายามเตือนให้เขาไม่หันไปดูเธอ น้ำเสียงที่เธอใช้เมื่อพูดถึงมันทำให้เขาหลงไหลไปกับความคิดที่เพ้อฝันสิ่งสำคัญที่สุดคือเธอดูเหมือนจะไว้ใจเขาจริงๆเขาเป็นคนที่จะไม่ข่มเหงเธอจริงๆงั้นหรือ เขาเริ่มคิดถึงสิ่งต่างๆมากมายยิ่งเขาคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งพบว่าเขาเป็นคนที่ดีพอเมื่อไหร่หายตงชิงผู้ซึ่งสวมชุดคลุมวิหกสีเงินต่างหูเงินสร้อยคอผ้าคาดเอวรองเท้า และกระบี่วิหกสีเงินที่ยาว3 ฟุตกำลังหมุนไปรอบๆชิงสุยถึงกับตกตะลึงในทันทีหายตงชิงดูราวกับเทพธิดาที่มาจากฟากฟ้ารูปลักษณ์อันสง่างามและสูงศักดิ์ของเธอเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม แต่ละการกระทำของเธอช่างดูงดงามมากไม่เพียงแค่นี้เท่านั้นแต่มันยังให้รู้สึกถึงความเอื้ออารีและกล้าหาญที่แผ่ออกมาอีกด้วยมันทำให้ผู้ที่ยืนอยู่ข้างหน้าเธอรู้สึกถึงความต่ำต้อยกว่า หายตงชิงรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยเมื่อเผชิญกับการจ้องมองของชิงสุยเธอลดศีรษะลงอย่างไรก็ตามเธอรู้สึกถึงความสุขจางๆที่อยู่ภายในใจในเวลาเดียวกันเธอก็รู้สึกกังวลเล็กน้อย เพราะมันง่ายมากถ้าผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเธออยากจะทำอะไรบางอย่างกับเธอแต่ในขณะที่เธอคิดเกี่ยวกับท่าทีของตัวเองเธอก็รู้สึกว่าเธออาจจะคิดถึงมันมากเกินไปไม่มีใครอื่นนอกจากเจ้าแล้วที่จะมองข้าเช่นนั้น หายตงชิงขัดจังหวะชิงสุยอย่างไม่เต็มใจชิงสุยผู้ซึ่งฟื้นคืนสติเกิดอาการเขินอายก่อนหน้านี้เขามีความสนใจเป็นอย่างมากในตัวของหญิงที่สง่างามและดูเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าของเขาชิงสุยหลงไหลในความสง่างามและมีเสน่ห์ของเธอผู้หญิงที่งดงามก็เป็นเหมือนกับชาเลิศรสที่จะต้องใช้เวลาไปกับการลิ้มรสชาติที่หลบซ่อนอยู่ของมัน เมื่อเห็นว่าชิงสุยเขินอายหายตงชิงก็เผยยิ้มเธอไม่เคยคิดเลยว่าชายผู้นี้จะหน้าแดงในความเป็นจริงเขาดูดีมากแม้ใบหน้าของเขาจะเริ่มแดงเล็กน้อยท่านดูดีจริงๆชิงชูยกเล่าอย่างงุ่มง่าม หายตงชิงยิ้มและบอกให้ชิงสุยเดินออกไปข้างนอกพร้อมๆกับเธอหลังจากนั้นเธอก็หันกลับและเดินออกไปแม้ว่าชายผู้นี้จะชื่นชมเธอถึง2 ครั้งแต่มันก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันในแต่ละครั้ง การแท้ที่เขาชื่นชมเธอแบบตรงไปตรงมานั้นทำให้เธอรู้สึกเริงร่ากับมันจริงๆชิงสุยเดินตามหายตงชิงออกไปด้วยกันเขามองไปที่ความงดงามซึ่งอยู่ข้างหน้าเขาในชุดสีเงิน เธอมีเสน่ห์และความดึงดูดใจที่ไม่อาจอธิบายได้ชิงสุยยืนอยู่ตรงข้ามกับหายตงชิงโดยห่างออกไปราว10 เมตรขณะที่หายตงชิงพยายามใช้พลังของชุดคลุมวิหกหลังจากเวลาเพียงชั่วอึดใจ แสงสีขาวจางๆก็เปล่งออกมาจากร่างกายของหายตงชิงมันดูเหมือนจะส่องประกายมาจากชุดคลุมวิหกสีเงินที่เธอสวมใส่อยู่เขารู้สึกว่าความแข็งแกร่งของหายตงชิงกำลังเพิ่มขึ้นอย่างมากมันเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า อย่างไรก็ตามชิงสุยยังรู้สึกถึงพลังที่ไม่รู้จักเพิ่มขึ้นภายในตัวเธอเขาคิดว่าความเร็วที่เพิ่มขึ้นของเธอเป็นเรื่องที่น่ากลัวจริงๆเขาสงสัยว่าพลังที่ไม่รู้จักจะเกี่ยวข้องกับความเร็วของเธอ ท่านควรพยายามปรับตัวให้เข้ากับความเร็วของท่าน ชิงสุยรู้ดีว่าร่างกายและจิตใจของมนุษย์อาจไม่สามารถรับมือกับการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและอย่างกระทันหันของพลังในครั้งเดียว หายตงชิงเคลื่อนไหว ความเร็วของเธอเร็วมากจนแม้แต่ชิงสุยก็ไม่สามารถมองตามได้ทัน หากเผชิญหน้ากับความเร็วในระดับนี้นั้นเขาจะสามารถยืนหยัดต่อสู้กับมันได้หากเขากินยาเม็ดพายุคลั่ง เธอสามารถใช้มันได้อย่างราบรื่นแม้จะเป็นครั้งแรกของเธอที่ใช้มัน สิ่งนี้ทำให้ชิงสุยประหลาดใจอย่างมาก ขณะที่เขาพยายามจะทำความเข้าใจเธออย่างถ่องแท้ เขาก็ตระหนักว่าไม่เพียงแต่ความแข็งแกร่งของเธอจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าแต่พลังอันลึกลับก็ยังอัดแน่นอยู่เต็มร่างกายของเธอ มันทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวและพิศวง ชิงสุยหยิบยาเม็ดพายุคลั่งออกมาและแนะนำให้หายตงชิงโจมตีเขา หายตงชิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเธอก็พุ่งเข้าใส่ชิงสุยด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อในทันที กระบี่วิหกสีเงินได้ปล่อยกลิ่นไอของกระบี่ออกมาในอากาศขณะที่มันพุ่งตรงมาทางชิงสุยมีเสียงโลหะที่ดังฟังชัดเกิดขึ้นความเร็วเป็นความแข็งแกร่งชนิดหนึ่ง การโจมตีในครั้งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เธอจะทำได้เพียงแค่การเพิ่มพลังขึ้น2เท่าตัวเพียงอย่างเดียวหลังจากนั้นหายตงชิงก็วนไปรอบๆบริเวณและพยายามฟันชิงสุยด้วยกระบี่วิหกสีเงินในมือของเธอ เธอดูสง่าและคล่องตัวในขณะที่ทำมัน ชิงสุยผู้ที่ถือกระบี่ดารายุคคาดและโล่ทองอินทนิลศักดิ์สิทธิ์ไว้ในมือก็รู้สึกกดดันเช่นกัน เนื่องจากความเร็วของเธอนั้นมีมากเกินไป ถึงแม้ว่าชิงสุยจะกินยาเม็ดพายุคลั่งเข้าไป แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาช้ากว่าเธออยู่บ้าง เคล็ดกระบี่ผสาน ชิงสุยสบโอกาสในการเอาชนะหายตงชิงด้วยการใช้พละกำลัง เขาใช้โล่ทองอินทนิลศักดิ์สิทธิ์ปะทะเข้าใส่เธออย่างรวดเร็ว ตลอดช่วงเวลาอันยาวนานมันเป็นความตั้งใจของเขาที่จะทำเช่นนั้นอยู่ก่อนแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อจะปะทะกันชิงสุยก็ลดพลังลงไปมากกว่าครึ่งหนึ่ง หายตงชิงป้องกันมันในทันทีด้วยแขนของเธอ ทันทีที่แขนของเธอและโล่ทองอินทนิลศักดิ์สิทธิ์ของชิงสุยเข้ามาสัมผัสกัน แสงสีเงินที่รุนแรงก็เปล่งออกมาและผลักดันโล่ทองอินทนิลศักดิ์สิทธิ์ของชิงสุยออกไปทันทีในขณะนี้ทั้งคู่ต่างหยุดนิ่งหายตงชิงมองไปที่ชิงสุยด้วยความโกรธว่าเจ้าวางแผนจะสังหารข้างั้นหรือ แน่นอนว่าไม่ใช่เช่นนั้นข้าแค่คิดว่าจะสามารถจับแขนของท่านไว้ได้ชิงสุยกล่าวอย่างเฉื่อยชาเขากำลังพยายามทดสอบความสามารถในการป้องกันการโจมตี3ครั้งของชุดคลุมวิหกเพลิงถ้ามันล้มเหลวชิงสุยก็จะหยุดลง คำพูดของชิงสุยทำให้หายตงชิงจ้องเขม็งมาที่เขาก่อนที่จะเดินเข้าไปข้างในอย่างไรก็ตามเธอออกมาอย่างรวดเร็วพร้อมกับชุดคลุมวิหกสีเงินที่พับไว้อย่างเรียบร้อยอยู่บนมือของเธอ เธอเดินไปหาชิงสุยแล้วส่งมันให้เขา ทำไมท่านถึงให้มันกับข้างั้นหรือ ชิงสุยถามหายตงชิง นี่เป็นของเจ้าแน่นอนว่าต้องให้มันคืนแก่ตัวเจ้า หายตงชิงยิ้มชิงสุยคิดถึงเรื่องนี้อยู่ครู่หนึ่ง ทั้งสองเป็นเพียงแค่สหายธรรมดาทั่วๆไป สำหรับบางสิ่งบางอย่างที่มีคุณค่า มันเป็นธรรมดาที่จะมอบคืนให้ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เธอจะให้มันคืนกับเขา ท่านไม่ชอบชุดคลุมวิหกสีเงินชุดนี้งั้นหรือ ชิงสุยถามเธอเขาไม่ได้ยื่นมือออกไปรับชุดกลับมา ข้าชอบแต่มันเป็นของเจ้า แล้วถ้าข้าจะให้มันกับท่านแค่คิดว่านี่เป็นสิ่งตอบแทนสำหรับการที่ท่านพาข้ามาที่นี่ได้หรือไม่ ในความเป็นจริงชิงสุยไม่ได้ต้องการที่จะมอบมันให้กับเธออย่างเต็มร้อย เพราะว่ามันเป็นสิ่งประดิษฐ์แห่งสวรรค์ มันจะดีมากถ้าเขาสามารถมอบมันให้กับผู้หญิงของเขาเช่นติเฉินได้ มันเป็นเพราะชิงสุยนึกถึงภาพโฉมงาม หญิงในภาพโฉมงามเองก็สวมชุดคลุมวิหกสีเงินเช่นกัน ชิงสุยรู้สึกว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับหายตงชิง ดังนั้นเขาจึงมอบชุดคลุมวิหกสีเงินให้กับเธอไม่ได้ ของตอบแทนสำหรับข้านั้นไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ล้ำค่าอะไรเช่นนี้ หายตงชิงยิ้มและส่ายหัว แล้วทำไมท่านไม่ใส่มันไว้ก่อนในตอนนี้และคอยให้มันคืนแก่ข้าเมื่อพวกเรากลับไป อย่างน้อยมันก็สามารถช่วยให้ท่านเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นได้ ชิงสุยยิ้มและกล่าว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ